ว้าว อันนี้แม่นกระต่ายหยังครับ หมูหันครับผม
อันนี้ดำภูพานครับอาจารย์
ดำภูพานเนาะ โอ้ย ดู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 ที่สำคัญคือตัวบักใหญ่เลยนะครับที่เห็นที่เห็นตรงนี้อายุหลายไปใดแล้วนี่ครับ
ครับ อันนี้จะเป็น อันนี้อายุประมาณห้าสิบกว่าวันครับอาจารย์
ห้าสิบกว่ามือ
ครับ
ใหญ่มาก
จริงๆอยู่ที่อื่นใหญ่กว่านี้อีก
โอ้โห
แต่ว่าของผมอะผมไอ ถ้าถ้าเป็นฟาร์มอื่นเขาจะเลี้ยงอาหารหมูด้วย
อือหือ
อาหารหมูมันจะมีอาหารหมูแรกเกิด
ครับ
มันจะมีโปรตีนสูง แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอม
ครับ
มันทำให้กระต่ายเขาอ้วนเร็วครับแต่ที่นี่ผมใช้อาหารอาหารวัว
โอ้ ครับ
คืออาหารวัวที่นี่ครับ ไม่
เอาโฆษณาให้เลยครับ โฆษณาเลย
ว้ายไม่ได้โฆษณากันแต่ มันจะมีมันจะลดต้นทุนเรื่องอาหาร เพราะว่า แบบนี้เขาก็กินหมดครับอาจารย์ครับนี่ครับ
นุ่มเนาะ โอ้ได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 ้
ไม่
มันกินได้เยอะแล้ว
ครับ ไม่มียูเรียพอครับอาจารย์ครับ
อ๋อ สำคัญคือหามียูเรียเนาะโอเคครับผม
ครับ
เอาเข้ารายการแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับเห็นหน้าแบบนี้นะครับ เสียงวันนี้นะครับ เสียงหัวเราะแบบนี้จะไหนพี่น้องฮู้จักเบิดทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ มี เอฟ ซี ของหมูหันสวัสดีหมูหันฟาร์มอีกรอบนึงนะครับผม
อ่ะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับแนะนำตัวให้พี่น้องฮู้จักอีกสักรอบนึงนะครับผม
ครับผมหมูหันฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้นะครับกับพอดีนะครับผมปกติเลี้ยงควายอยู่แล้วครับเราที่เขาเลี้ยงไหนนะครับ ระหว่างรอขายควาย เราจะมีรายได้ <coughs> เพราะว่าผมผมต้นผมผมอ่ากระต่ายนี่เลี้ยงนี่คือกินหญ้าครับอาจารย์อาจารย์ขออนุญาตแพนกล้องทางโน้นครับ
ครับผม
ผมจะเตรียมแพงโกล่าแห้งไว้แบบนี้ครับอาจารย์
ป๊าด
คือตัดหญ้าไว้ให้งัวแล้วเท่ากับใส่ถุงไว้ครับไว้ให้กระต่ายกินครับอาจารย์ครับ
อือฮึ โอ้ นี่บ่ครับ นี่คืออาหารหลักเพิ่นเลยเป็นแพงโกล่าแห้ง
ใช่ ใช่ครับ อันนี้คือ
ครับ
ตัดหญ้าให้ให้ให้งัวให้ควายแล้วก็คือเก็บหญ้าไว้ให้กระต่ายกินครับ ระหว่างรอขายควายขายงัวนี่ปีละปีละเทือนครับอาจารย์เนาะแต่ว่ากระต่ายสามารถออกลูกปีหนึ่งได้หกครั้งนะครับ ตามตามเพิ่นว่าครับแต่ว่าแล้วแต่ครับบางเทื่อก็หาเทื่อแล้วแต่ห้องแต่ว่าที่นี่ผมจะเลี้ยงอยู่สองสองแบบคือหนึ่งกระต่ายพันธุ์เนื้อ
อืม ครับ ครับ
สองกระต่ายสวยงามเพราะว่าบางคนไม่กล้ากินเนื้อ
อือฮึ
แล้วก็เอาใจเด็กๆคือกระต่ายสวยงามมันก็มีดูคลิปมาจนซึมซับผมทำอะไรผมจะศึกษาเรื่อยๆครับผมก็เลยไปดูดูงานอยู่ที่ศูนย์โครงการพระดำริครับอยู่ที่ภูพานครับ ก็มีกระต่ายดำหมูดำทุกอย่างดำๆครับอยู่นั่นหมดเพราะว่าของดำคือของดีคนว่านะครับ
อ่าอ่าอ่าของดำเพิ่นว่า อืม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 
ผมก็เลยศึกษาแล้วผมก็คลั่งไคล้ในพันธุกรรมของกระต่ายดำภูพานพวกนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเป็นกระต่ายดำภูพานนี่คือสำหรับเป็นแหล่งอาหารให้กับชาวบ้านที่มีต้นทุนน้อยเอาไปบริโภคได้ครับอาจารย์
อืม อันนี้คืออันดับแรกก็คือ
อันนี้คือกระต่ายเนื้อ
อ่าสำหรับบริโภคนะครับพี่น้องครับอย่าดราม่าได้ครับผมเนาะ
บริโภค อันนี้อันนี้ต้องพูดก่อนว่ามันจะเราแยกกัน อันนี้คือกระต่ายเนื้อ
อืม อืม
แล้วเราจะมีกระต่ายสวยงาม ต่อไปผมจะทำโรงเรือนใหญ่ๆไว้สำหรับรองรับกระต่ายเนื้อระหว่างรอขายวัวขายควายเราก็ขายกระต่ายกระต่ายตัวหนึ่งออกลูกหกถึงสิบสองตัว
อืม
ที่นี่แสดงว่านะผมขายได้กิโลละตอนนี้ขายเนื้อนะโลสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
สมมติว่าตีเล่นๆถือว่าขายขายกระต่ายลูกมันในตัวละสามร้อยหกตัวก็พันแปด ต่อหนึ่งคอก
อืมอืม อืม
ระหว่างรอถ้าผมมีแม่พันธุ์เยอะๆครับมันก็สามารถมีมูลค่าได้
ได้เงิน คือคือวงจรชีวิตมันมันสั้นนำเนาะแล้วก็วงจรของการสืบพันธุ์
ครับ ครับ
นะค่อนข้างสั้นมากเลยครับผม
ครับแต่ว่าที่นี่ผมผมก็ซื้อสายพันธุ์มาอยู่แต่ว่าผมซื้อมาในตัวละพันหา
โอ้ครับน่าสนเลย อื ม ครับ
นะครับถ้าเป็นกระต่ายรุ่นหย่านมเนี้ยจะลูกตัวละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อืม อืม
แต่ว่านี่คือเราทำพันธุ์ได้อยู่
ครับ
เหมือนกับวัวบามั่นนะครับ
ครับ
อ่าเนื้อโลละสามร้อยบาทแต่ว่าถ้าเป็นวัวเลือดร้อยก็จะแพง
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ลูกผสมก็จะถูกลงมาหน่อย
อืมอืม
อย่างนี้ครับมันตามเกรดของเขา
มื้อนี้ขออนุญาตหมูหันพาเขาไปเบิ่งในอาณาจักรฟาร์มกระต่ายของหมูหันฟาร์มนะพี่น้องครับ
ครับแต่ว่าตัวนี้สีขาวๆเนี่ยผมก็จะทำเป็นเนื้อผมมาศึกษาพฤติกรรมของเขาคืออ่ากระต่ายพันธุ์นิวซีแลนด์ไว้
หลายๆคน นิวซีแลนด์ไว้นิวนิวซีแลนด์ไว้นี่คือกระต่ายเนื้อบ่ครับ
เป็น กระต่ายเนื้อครับ
โอ้ใหญ่เนาะ
ครับอันนี้จะฝรั่งเขาจะชอบกินนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าเขาเขาก็เลยจะมาลงมาคราวนี้คือกระต่ายใน ดำภูพานจะมีทั้งหมดสามสายพันธุ์นะครับจะมีกระต่ายนิวซีแลนด์ไว้นะครับอะไรมินิเล็กแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ครับ
อืม
อันนี้ผมเหมือนไม่ได้เตรียมข้อมูลมาแต่ว่ามันจะมีทั้งหมดสามสายพันธุ์
ครับ
จะกลายเป็นกระต่ายดำภูพาน เขาจะเอาคือเอาเนื้อ
อืมอืมอืม เพิ่นผสมพันธุ์กันว่ากันเถอะ
แม่ครับตัวนี้เขาจะได้ทั้งเนื้อทั้งการเลี้ยงลูกกระต่ายสีพันธุ์สีขาวจะเลี้ยงลูกเก่งมาก
อ่าฮะ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เอากระต่ายอีกพันหนึ่งเป็นกระต่ายป่าบ้านเราอะทำให้เขาปรับสภาพภูมิอากาศได้อันนี้ถ้าพูดพูดไม่ถูกต้องขอโทษเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าบางเทื่อเป็นมือใหม่อยู่แต่ว่าศึกษาข้อมูลมาไม่ได้ไม่ได้เตรียมข้อมูลมาครับ
อืมอืม ครับ
แต่ตัวนี้คือฝั่งทางนี้จะเป็นเลือดร้อย
อันนี้พ่อพ่อพันธุ์บ่ครับ หรือแม่พันธุ์ครับ
เอ่อแม่ตัวเมียสองตัวอันนี้จะเป็นกระต่ายภูพานหนึ่ง อันนี้ภูพานสองจะเป็นสีนี้
ครับ เอาหมูหันออกมาจากไสนี่
อันนี้เอามาจากศูนย์
จากศูนย์เลย มั่นใจเลยว่าเป็นเลือดร้อยเลยที่เพิ่น
ใช่ครับจะมีฐานข้อมูลด้วยแต่ทีนี้ผมผมก็คืออ่าทางคุณหมอบอกว่าอันเนี้ยผมได้มาแล้วก็ลูกตัวเนี้ยต้องเอาคืน
โอ้
คือ
เอาล่ะ
คอกแรกเนี่ย ต้องแบ่งปันได้มาแล้วปุ๊บเราต้องคืนให้ให้กับคนรอบข้างสมมติว่าอาจารย์อยากได้ผมก็ให้
คืนให้ อืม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 อ
อันนี้ผมืไม่ได้ขายนะถ้าลูกก่อเกิดจากตัวหนึ่งตัวสองตัวสามนี้ผมต้องคืน
ม ครับ
คืนคือคืนให้กับชาวบ้านที่อยากเลี้ยงจริงๆไม่ได้คืนให้กับนักธุรกิจนะแต่คือคืนให้ครับสมมติว่าอาจารย์อยากได้ไปเลี้ยงผมก็ต้องให้ฟรี
ครับ ครับ ครับ
ในคอกนี้หนึ่งสองสามนี้พอดีคุณหมอบอกว่าให้มานี่ปุ๊บก็คือผมจะทำเป็นแลนด์มาร์คคือจังหวัดมหาสารคามมีมีวัวที่เด่น
โอ้ อืม อืม
มีควายที่งามระดับโลก
อืม
มีแพะที่ใหญ่ที่อำเภอนาเชือกครับสต็อกโฮล์มผมอยากจะทำเป็นศูนย์กระต่ายที่ใหญ่ในจังหวัดมหาสารคามอีกที่หนึ่ง
อืม อืม เอาครับผมติดตามติดตาม
เพราะว่า วัวศูนย์รีดน้ำเชื้อวัวเรามีสองที่
วิไล
วิไลฟาร์มกับวันชาติฟาร์ม
วันชาติ อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่นาเชือกเป็นสามที่แล้ว
สต็อกโฮล์ม อืมอืมอืม
อ่าครับอันนี้คือขนาดเฉพาะวัวที่น้ำเชื้อนะครับ
ครับ
ทีนี้ควายเราบินบรบือ ที่มีชื่อเสียงกับแพะเราก็มีสต็อกโฮล์ม
อืม อืมยังเหลือ
ผมก็อยากจะดังเรื่องกระต่ายครับอาจารย์
เออ คือคือคือ
<laughs> เอาอันนี้คือฝันเฉยๆนะแต่ว่ากำลังเตรียมโรงเรือนเตรียมสถานที่ทุกอย่างอ่าสามล็อกนี้
ครับ ครับเอาอันนี้อันนี้ใครนี่ ใครนี่ ใครนี่ ใครคะ
โอเคที
ฮะ สวัสดีค่ะ มาทำอะไรลูก
มาดูกระต่าย
ฮะ มาจองหรือยัง
จังแล้ว
จองแล้วนะครับผม
และทีนี้โซน
อ่า ให้หมูหัน อ่า แนะนำกระต่ายประเภทสวยงามเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์มินิเล็กครับอาจารย์นี่เพิ่งคลอดลูกได้สิบกว่าวันครับอาจารย์นี่อันนี้จะเป็นกระต่ายท้องมายีอันนี้เขาจะเป็นสายพันธุ์ที่รูปขนเขามันคือเขาจะขนนิ่มมากครับจับว่าถือเดียวอาจารย์
อันนี้คืออายุสิบมือ
สิบกว่าวัน
โอ้โห น่ารักมากครับอันนี้คือเลี้ยงเพื่อผ่อนคลายเนาะ
นี่ครับ
เพื่อความสวยงาม
ครับความสุขครับอาจารย์อันนี้เขาท้องแก่อาจารย์เวลาอันนี้คือผมผสมแล้วท้องเขาจะนอนประมาณนี้ครับอันนี้คือเป็นพันธุ์ลายวัวนมอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าดักสายพันธุ์ดักครับอาจารย์นี้ครับนี่ตัวนี้ครับมันจะมีคอคาดสีขาว
อืม อุ้ยสวยอ่ะ
นี่ครับเป็นคาดสีขาวจะเป็นพันธุ์ดัก
อืม
ผมจะเลี้ยงทุกสายพันธุ์อันนี้จะเป็นมินิเล็กก็คือเป็นอ่าพันธุ์เนื้อที่อร่อยมากแต่ว่าเขาจะดูเด่นของเขาคือเรื่องขนมันจะเป็นกำมะหยี่อันนี้ก็คือพันธุ์เอ็นดีเอ็นดีก็คือ
อืมอืม โอ้อันอันนี้เพิ่งคลอดป่ะครับ
เพิ่งคลอดนี่ครับเพิ่งคลอด
โอ้ น่ารักมาก
เพิ่งคลอดครับอาจารย์แต่เราจะไม่จับเขาเลยเขาจะปล่อยเมื่อกี้เขาเพิ่งให้ลูกดูดนมครับ
ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์อันนี้ก็คือพันธุ์ในอะไรที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้ครับดักนะครับที่ว่ามันจะเหมือนกระต่ายอื่นคือเขาจะมีที่คาดคอเป็นสีขาว
ครับ
อันนี้เป็นสายพันธุ์ของเขาอันนี้ก็จะเป็นพวกฮอลแลนด์ล็อกครับอาจารย์
โอ้หัวอ้อแลรอบนี่ลูกสาวมักเลยครับ
ทีนี้ผมจะพา
หูตกเลย
นี่ผมจะพาอาจารย์มาดูนี่คือกระต่ายเนื้อ
ครับ อันนี้พันธุ์อย่างนะครับ
อ่านิวซีแลนด์ไว้นี่
นิวซีแลนด์ไว้ โอ
เขาให้ลูกดกมากครับเขาให้ลูกทั้งหมดเก้าตัวที่แรกครับอาจารย์แต่ว่าตายตัวหนึ่งทีนี้ผมก็เลยฝากดำภูพานมาใส่ตัวหนึ่ง
้ โอ้น่ารักมากครับ อันนี้อายุหลายไปได้แล้วครับนี่เห็นใส่ซ้ำนี่
สิบสิบกว่าวัน
สิบกว่ามือนะครับ แล้วก็
เกิดพร้อมตัวนี้
เพิ่น
โอ้ย
ไอ้ลูกดกแม่นบ่ครับ
ลูกดกครับ
คุณสมบัติเพิ่นโอ้โห
เลี้ยงลูกเก่งพันธุ์สายพันธุ์นี้คือเลี้ยงลูกเก่งมาก
ตัวตัวใหญ่สุดของเพิ่นนี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่หมูหันหูบ่
ประมาณ สี่ถึงหกกิโล
สี่ถึงหกกิโล
ประมาณนะครับบวกลบ
ครับประมาณเนาะแม่เพิ่นนี่โลกว่าเลยนะพอเนาะ
ครับอันนี้คือเขาตัวโตครับหนักครับตัวที่สวยที่สุดในฟาร์มคือตัวนี้แล้วคนก็อยากได้มากคือเป็นพันธุ์มินิเล็กแต่ว่าเป็นลายวัวนม
อื ม อือหือ
คือมันแปลกก็คือตรงที่สีของเขาจะเหมือนวัวนมเหมือนแต่ก่อนเขาเลี้ยงกุ้งเคฟิชลายวัวนมพวกนี้ครับเหมือนกันอันนี้จะเป็นลายวัวนม
อืม อืมอืมอืม ครับ
นี่ลูกเขาสวยมากครับเหมือนแม่เลยครับ
สองตัวป่ะครับ
ครับเพิ่งคลอดตัวนี้คลอดแล้วกับตัวนี้ก็ค้ลอดต่อ
โอ เพิ่นได้ดำกับงัวนม
ครับนี่วัวนม
<laughs> ถ้าหมูหันเฮ็ดเป็นแหล่งเรียนรู้นะ สิ่งที่เปิดโลกทัศน์ให้เด็กๆได้นี่ผมว่าสุดยอดเลย เข้ามาอยู่อยู่ได้เป็นมือเลย
คือตอนเนี้ย
ลูกสาวผมอยู่อยู่ได้เลยได้หมูหันครับ
อ่าตอนนี้ผมยังทำเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าทำเป็น case study เนาะทำเป็นศึกษาอยู่
ครับ อืม
แล้วทีนี้ถ้าผมมีโอกาสผมจะทำที่ที่ผมซื้อแปลงใหม่ตรงนั้นจะทำเป็นคาเฟ่แล้วให้คนที่มีความเครียดคนที่อยากจะมีการพักผ่อนหรือว่าเด็กๆมาเที่ยว
อื ม Rabbit Cafe บายหมูหันฟาร์ม
อ่า อาจจะมีอาหารเกี่ยวกับเอ่อผมอาจจะทำเป็นห้องเย็น
บ้า อ๋อ
ห้องเย็นสำหรับกระต่ายเนื้อคนอยากกินกระต่ายเนื้อ
อ๋ออ๋อ ครับ
คนที่อยากจะกินพวกเอ่อเนื้อเอ่อโพนยางคำเราก็จะนำมาไว้แล้วก็มาทำแปรรูปให้กินที่นี่แล้วมานั่งคุยกัน
ครับ อือฮึ เอาโอเคครับ อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ ที่ผมเดินทางมาหมูหันฟาร์ม ก็คือสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวให้หมูหันฟาร์มแนะนำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกสาวผมจองไว้แล้วครับสองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อันนี้คือ สองตัวก็คือตัวนี้
นี่ครับนี่ลูกสาวผมเอาเลยได้ครับนี่สองตัวเนี่ยตัวนี้ครับอ่ะมันคือพันธุ์อย่างครับหมูหันแนะนำนะครับ
อันนี้คือพันธุ์ฮอลแลนด์หลอกครับอาจารย์
อืม
ฮอลแลนด์หลอกก็คือเป็นพันธุ์กระต่ายหูตกเด็กๆจะชอบมากครับอาจารย์พันธุ์นี้ อันนี้ตัวนี้ลูกอาจารย์จอง
นี่ครับ อ่าจองไปแล้วครับสองตัว
อีกตัวหนึ่งเขาใส่เข้าไหลเข้ามาอยู่ในนี้แหละ
เอาเหรอ <laughs> ราคาขายของการตลาดทั่วไปในฮอลแลนด์ลอบนี่ประมาณตัวจากบาทครับพี่เห็นโอเค
เขาอยากมีเพื่อน ปกตินะครับถ้าเป็นไซส์แบบนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืมอืมอืม
แล้วแต่ครับแล้วแต่ความสวยงามครับ
ความสวยงามน้ำสีมันน้ำมันบ่ครับ
ใช่ครับอาจารย์
อู้ราคามหาศาลอยู่นะ
ครับแต่ว่า
ตัวละพันตัวละพันเลยเนาะ
ครับแต่ว่าหันห้าชาวบ้านหรือเด็กจริงๆผมก็อยากได้ถ้าก็แบ่งให้เขาเจ้าแบบราคาพอที่เราอยู่ได้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้
อื มอืม
เพราะบางครั้งเราจะต้องการแบ่งปันความสุขนะครับ
ครับที่หมูหันบอกนี่คือเป็นราคากลาง
ราคากลาง
ของตลาดขายใน Facebook เต็มเลยนะผมเห็นนะราคาประมาณนี้แหละครับผม
ครับครับ ครับแต่ว่าอัน
อัน อันนี้นะครับเนี่ยอันนี้ล่ะนี่
อันนี้พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์มั้งครับนี่
ตัวผู้ครับ
โอ้ตุปุเลย
ครับ
<laughs> คอกเนี่ยหมูหันเฮ็ดเองมั้งครับหรือจะไงครับหรือศึกษาจากไหน
อันนี้ซื้อเขามาแล้วก็มาแอบทำเองครับอาจารย์อืมประยุกต์เองครับ
มาประยุกต์ด้วยเนาะ เรื่องอาหารเรื่องอย่างเฮ็ดจังไดแน่ครับผมเล่าให้พี่น้องฟังแน่
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าแห้งครับเพราะว่าถ้าเราเอาหญ้าสดเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการขับถ่าย
ที่เห็นเนี่ยก็คือต้นคลิปเนาะ
ครับ
ใช้เป็น
แพงโกล่าแห้ง
แพงโกลาแห้งเนาะให้เพิ่นกินตลอดไปนี่เลย
นี่ผมเอาไว้อย่างนี้นะครับ
อ๋อ
นี่ มันจะไม่สวยเพราะว่าผมเตรียมอย่างนี้คือเราให้กินเขากินหญ้าครับ
อ๋อเพิ่นจะดึงกินได้เลย
แล้วก็ระบบน้ำให้เขากินน้ำหยดนะครับ
อ่ามีน้ำตลอดเนาะแล้วมันนี่เสริมด้วยอย่างนะครับเมื่อกี้นี่
ครับ อาหาร
อ่าเป็นอาหารเม็ดที่ว่าเนาะ
ที่ไม่มียูเรีย
Nutrition Feed
ครับอินเตอร์นิวชั่นครับ
อ่าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีนเนาะเป็นอาหาร
ถ้าเป็นอาหารกระต่ายเนี่ยจะจะสอบประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อย
อ่าฮะ
ถ้าถูกสุดก็ประมาณห้าหกร้อย
อือฮึ
แต่ทีนี้ผมใช้อาหารวัวเพราะว่ามันไม่มียูเรียมันใช้ได้เหมือนกันมันก็กินได้
ครับ
มันก็สุขภาพดีเหมือนกัน
ครับ
ราคาก็ถูกก็คือสามร้อยเก้าสิบบาทของผมเอง
อ๋อเพิ่นเพิ่นขี้ดื้อบ่ล่ะจังไดล่ะเอาจังไดล่ะ
ผมล็อกไว้เพราะว่า
มัน ถ้ามันเข้าไปในป่าเนี่ยผมบ่รับผิดชอบเด้นี่
<laughs> มาเลาะได้ครับอาจารย์แต่ว่า
อันมื้อก่อนผมมาคุณแม่หมูหันเล่าให้ฟังมีหลุดออกไปบ่ครับ
มีครับตัวหนึ่งครับตอนแรกซื้อมาใหม่ๆสองพันห้า
ซื้อซื้อมาเท่าไหร่ สองพันห้า
หายไปกับ
เห็นเห็นแม่บอกว่ามันออกฟองนี่แหละว่าซั่นเพิ่นบอกว่าซั่นนะครับตอนนี้ผ่านไปจักเดือนแล้ว
ผมว่ามันใช่เดือนสองเดือนแล้วครับอาจารย์ต้องใช้เอาลูกแล้วครับ
ออกลูกแล้ว น่าจะอยู่ในโอ้โห
ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับเป็นกระต่ายพันธุ์เนื้อเราต้องปิดตาเขา
โอเคมาดูไหมเนี่ยมาดูน้องเร็วนี่ออกคอกแล้วนี่
อันนี้เป็นตัวผู้
อ่าแนะนำพี่น้องเนี่ยว่าเวลาทำความรู้จักกับเพิ่นเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาเพิ่นบอกให้มันตื่นตาเขาสวยมากเลยลูก
อ่าตัวนี้ มันอันนี้ไหมอันนี้เขาจะเป็นพันธุ์เนื้อครับอาจารย์เดี๋ยวปล่อยเลย
เนี่ยไม่พ่อพ่ออยากให้โชว์เฉยๆลูก พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
นะครับ
คือเขาจะสวยมากเพราะว่าเขาตาสีชมพู
โอ้ถ้าเห็นด้วยสายตาตัวนี้หมูหันประเมินน้ำหนักได้บ่นี่ประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ประมาณสองกิโลครับอาจารย์
สองกิโลนะลูกนี่สองกิโลใหญ่มากครับ
สองกิโลกว่าครับ
เขาเป็นคุณพ่อลูกเขาเป็นคุณพ่อครับ
ครับประมาณนี้ครับอาจารย์
เอาไม่ลงคอกนี้นะลูก
แล้วปิดเลย
<laughs> เอาเอาโบเก้โบเก้จับกล้องให้พ่อหน่อยจับกล้องไว้ก่อน
แต่หนูไม่
มันมันมันจะลงมาคอกนี้
มันพ่อให้หนูจับ
โอเค
<laughs> อ่าโอเค
อ่ะผมเก็บก่อนนะครับอาจารย์
เอา ครับอ่ะโอ้คุณพ่ออยากให้นี่ให้เกษตรกรให้ชาวบ้านดูครับดูครับ
คือจับตรงนี้ อันนี้คือกระต่ายเนื้อ
โอ้ใหญ่มาแล้วโอ
หนักกว่าครับอาจารย์ประมาณสองสามกิ้โลครับดูแล้วน่าจะสามกิโล
อ่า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 
ผมมองว่ามีคนถามว่าเลี้ยงแล้วจะขายให้ใคร
อืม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 เป็นประเด็นเลยอืม
อ่าทีนี้ก็คือผมมองว่า ไอ้ตัวผมเองนะครับอ่าผมจะเลี้ยงสวยงามเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มที่เขาชอบก็จะมีคนมาซื้อเรื่อยๆครับเพราะว่าหนึ่งเราต้องมีช่องทางการทำการตลาดคือหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าเวลามีงานต่างๆเราต้องไปเปิดบูธครับ
อือหือ
เปิดบูธคนก็จะมาสนใจอันที่สองคือขายออนไลน์นะก็คือลงในเพจลงใน Facebook ลง TikTok คนก็จะสนใจอันที่สามตอนนี้กระต่ายเนื้อนะครับมันกำลังจะอ่าพูดง่ายๆเป็นโปรตีนทางเลือกสำหรับเกษตรกรเพราะว่าหนึ่งเขากินอาหารส่วนใหญ่คือเป็นหญ้า
ครับ
ต้นทุนก็คือต้นทุนมันถูกครับอาจารย์
ครับ
กินหญ้าแล้วปุ๊บเราก็เสริมอาหารนิดหน่อยเพื่อให้เขามีอะไรนะพลังงานมีโปรตีนเพียงพอเราจะแพงครั้งหนึ่งคือการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันจะราคาแพงหน่อยแต่ว่า
อืม
พอเขาให้ลูกมาแล้วปุ๊บเราจะสามารถขายได้ราคาถูกทีนี้ก่อนอื่นถ้าเราเลี้ยงกระต่ายเนื้อเราต้องฝึกกินเนื้อกระต่ายก่อนอันนี้ไม่ได้ดราม่าครับเพราะว่าถ้าเป็นกระต่ายเนื้อปุ๊บเนี่ยเนื้อเขาจะอร่อยมากครับอาจารย์มีเมนูหลายเมนูกระต่ายอบโอ่งกระต่ายทอดกระเทียมพริกไทยพวกนี้
อืม กำลัง
หลายอย่าง
ผมกำลังขออนุญาตถามหมูหันเลยนะครับเรื่องคำว่าดราม่านี่แหละครับผมเพราะว่าอย่างครับในความคิดของเฮานะว่าเพิ่นน่ารักน่ารักกันสิไหมครับผมเฮาสิก้าวข้ามเรื่องตรงนี้ได้จังไดหมูหันมีทัศนคติหรือว่ามีแนวคิดจังไดว่า
ครับ คือ
นี่คือกระต่ายเนื้อครับผม
คือมันมันมีมันมีเขาเรียกว่า <coughs> มันมีกลุ่มที่บริโภคและกลุ่มไม่บริโภคนะครับมันก็จะมีกลุ่มที่บริโภคก็คือถ้าเราห้ามเอากระต่ายเนื้อไปโพสต์ในกลุ่มกระต่ายสวยงามเพราะกลุ่มนั้นเขามีความเซนซิทีฟเกี่ยวกับความรักของสัตว์มาก
อืมอืม อืมอืมอืม
ครับประมาณนี้แต่ว่าพวกกระต่ายเนื้อก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเอามาบริโภคคือเขาชำแหละเขาแพ็คเขาซีลอย่างดีแล้วเขาส่งให้
ครับ ผมเห็นในผมเห็นใน YouTube ใน Facebook อยู่อืม
ครับ ครับแล้วก็ส่งไปให้พวกตลาดต่างประเทศกิน
ที่เขาบริโภคเนาะ
ครับพวกพัทยาพวกตลาดที่มีนักท่องเที่ยวฝรั่งมา
หมูหันบอกบอกรสชาติได้บ่เคยกินบ่
กินครับเพราะว่าผมให้แฟนผมทำแล้วก็แปรรูปให้ครับก็เป็น
ได้ได้ทุกเมนูเลยแม่นบ่ผัดกะเพราปิ้งย่างเลย
ครับทุกเมนู จุดเด่นของเขาคือเขามีโปรตีนสูงมีไขมันต่ำเหมาะสำหรับคน้ที่ต้องการไม่มีคอเลสเตอรอลพวกนี้
โอ โอ้บ่าวเกษตรอยากลองสักมื้อเด้เนาะเดี๋ยวสิ <laughs>
ครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อยากได้ผมสั่งให้เป็นแพ็คมานั่งชิมเพราะว่าเขาทำแบบสะอาดมากเพราะว่าหนึ่งคือเขาชำแหละเขาถลอกหนังเลยแล้วก็เอาซีลให้เราไม่มีอากาศเข้าไปแล้วก็ติดโลโก้ให้อย่างดี
อ๋ออืมๆๆ ครับ ครับ
เอาจะขายใครเราต้องเอาขายเราลองกินดูเหมือนเราเลี้ยงไก่เลยครับเหมือนเขาเป็นเราเขาขายผู้ใด
อื
ไก่ที่เป็นไก่บ้านเราเนี่ยครับเพราะว่ามันก็กินเข่าเปลือกเนาะ
มๆๆ ครับ
เราก็ได้โลละสี่สิบห้าบาทตัวนี้ก็เป็นอาหารเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกร
หมูหันฟาร์มนะครับนอกจาก ไอ้เฮ็ดในเรื่องของอ่ายูทูบเบอร์นำนะครับเลี้ยงควายนำมีหลากหลายนะครับพวกอาหารเสริมอย่างต่างๆสุดท้ายนะครับเนี่ยเพิ่นมีกิจกรรมอีกอันนึงนะครับซึ่งมองว่าผมว่ามันมีประโยชน์สำหรับเด็กๆนำเนาะ
ครับ ครับ
นะครับอย่างน้องโลมานี่ครับเนาะผมว่าส่วนหนึ่งเพิ่นก็มีความสุขย้อนขั้นกระต่ายนี่แม่นบ่
ครับ ครับ อาจารย์รู้ไหมว่าตอนที่แรกผมเห็นอะแฟนผมบ่เชื่อ
อืม
วันที่ผมเปิดบูธอยู่ที่งานแพะ
อ่าบอระบือครับผมก็มาอืม
ผมได้ขายกระต่ายสามหมื่นสี่พันบาท
เชื่อครับวันนั้นนะ
หมดเกลี้ยง
โห
ไอกระต่ายที่เหลือนี้ก็คือนำเข้ามาใหม่ แล้วเพจที่ผมตั้งไว้ในกระต่ายในภูพานหมูหันและพัฒนาฟาร์มเนี่ย คนถามเยอะ แต่ผมไม่มีเวลาตอบ
อื ม
เพราะว่าหนึ่งถ้าเป็นการขนส่งผมกลัวเขาตาย
อืม อืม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 
ถ้าคนอยากได้จริงให้มาซื้อที่นี่ เพราะว่าบางทีขนส่งมันมันเป็นสิ่งมีชีวิตครับอาจารย์
ครับ
ถ้าผมจะส่งเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวครับ
อืม มื้อนี้กับบ่าวเกษตรก็มาจองแล้วครับสองโตครับอ่าฮอลแลนด์ลอบนะครับให้ลูกสาวเขาลูกสาวอยู่ข้างหลังโบกมือนะให้ลูกสาว
ซื้อ สองตัว ครับ
<laughs> ได้สองโตนะครับผม
ครับ เอาถ้าผู้ใดอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มครับมาได้ตลอดเวลาครับสามารถติดต่อได้คืออ่าฟาร์มจะอยู่ที่บ้านหนองโกครับตำบลหนองโกอำเภอบัวระบือจังหวัดมหาสารคาม หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ถ้าใครอยากจะเห็นหน้าผมต้องโทรมาล่วงหน้าเพราะผมไม่มีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าถ้าจะมาปุ๊บก็ต้องบอกผมผมจะได้เคลียร์คิวงานออกทั้งหมด
มื้อนี้บ่าวเกษตรเคลียร์ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องจังว่างได้ดิ
ครับเคลียร์คิวเพราะว่าปกติเสาร์อาทิตย์เราต้องหาเงินเนาะอาจารย์เนาะแต่ทีนี้วันนี้เราก็เคลียร์คิวออกหมดแล้วเป็นวันครอบครัว
โอ้สุดยอดเลย
หรือว่าติดตามติดตามที่เพจหมูหันนะครับกับติดต่อคำว่าใดครับในการอยากจะมีความรู้เรื่องเลี้ยงกระต่าย ผมไม่ได้ขายฝันเพราะว่ากระต่ายมันราคาหลักร้อยหลักพัน แต่ว่าไม่เป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักล้าน แต่ว่ามันสามารถให้ลูกได้เยอะ แล้วมันสามารถที่จะขยายได้ เราสามารถลองกินดูถ้ากินได้เราก็สามารถมีอาชีพเสริมได้ เหมือนกระต่ายป่าก็มีคนแอบไปยิงอยู่ แต่ว่ามันผิดกฎหมาย แต่กระต่ายนี้มันกระต่ายเนื้อไม่ผิดกฎหมายครับอาจารย์
ครับเต็มอิ่มนะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจอะไรก็ติดตามในเพจของหมูหันฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรที่ให้นะครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้ครับหมูหันครับ
ครับ ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับที่ให้เกียรติหมูหันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับโบเก้ทีวีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีครับขอบคุณสำหรับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ